สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวเย็นชิวๆกับผมปรินและน้องเจน่าครับ วันนี้เรามีข่าวร้อนๆมาอัปเดตให้ฟังกันแบบสบายๆหลังเลิกงานนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ปริน วันนี้เจน่าก็มีข่าวมาฝากคุณผู้ชมเหมือนกันค่ะ ข่าวแรกนี้ต้องบอกว่าฮือฮากันทั้งประเทศเลยนะคะพี่ปริน เรื่องของสีกากอล์ฟที่เขย่าวงการสงฆ์ค่ะ
ใช่เลยครับน้องเจน่า ล่าสุดตำรวจออกหมายจับสีกากอล์ฟหรือนางสาววิลาวันแล้วนะครับ ข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่มิชอบ ร่วมกันฟอกเงิน และรับของโจร หลังพบว่ามีเงินจากวัดโอนเข้าบัญชีเธอถึง สามจุดแปด แสนบาท แถมตำรวจยังบอกว่านารีพิฆาตพระอีกด้วยครับ
ค่ะ แถมที่น่าตกใจคือข้อมูลที่ตำรวจเผยว่า สีกากอล์ฟมีเงินหมุนเวียนเกือบ สี่ร้อย ล้านบาทใน สาม ปี ส่วนใหญ่เอาไปเล่นพนันออนไลน์ แล้วก็ชอบแบล็กเมลพระสงฆ์ ตอนนี้เธอถูกจับแล้วนะคะ
ส่วนฝั่งพระสงฆ์ที่เกี่ยวข้องก็มีข่าวการลาสิกขาต่อเนื่องเลยครับ อย่างพระเทพวัชระสิทธิเมธี อดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรก็ลาสิกขาแล้ว โดยอ้างเหตุผลเรื่องสุขภาพและการดูแลโยมแม่ครับ ก่อนหน้านี้ก็มีภาพแชทหลุดออกมายืนยันความสัมพันธ์กับสีกากอฟครับ
ใช่ค่ะพี่ปริน นอกจากนี้ยังมีอดีตพระประยัตถาดา ลาสิกขาเป็นทิศสมนึก และอดีตพระเทพพัชราภรณ์ลาสิกขาเป็นทิศสมพงษ์ซึ่งท่านหลังนี้อ้างว่าถูกสีกากอบหลอกยืมเงินเกือบ สิบสาม ล้านบาท แต่ก็มีคลิปทะเลาะกับผู้หญิงหลุดออกมา และตอนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหายักยอกเงินวัดด้วยค่ะ
ยังมีพระสงฆ์อีกหลายรูปที่ถูกโยงนะครับ อย่างพระอาจารย์ไสวก็โอนเงินให้สีกากอล์ฟไปกว่า หนึ่งจุดแปด แสนบาท เพราะความสงสาร และพระมหาธิวากรก็หายตัวไปจากวัด หลังมีเส้นเงินเชื่อมโยงกับสีกากอล์ฟ ตอนนี้สำนักพุทธกำลังเร่งติดตามครับ รวมแล้วตอนนี้มีพระสงฆ์ที่ลาสิกขาจากเรื่องนี้ไปแล้วถึง เก้า รูปครับ
ด้านพระพยอมกัลยาโนก็ออกมาบอกว่า พระที่ผิดวินัยร้ายแรงควรเรียกว่าสมี ไม่ใช่ทิศ และไม่ควรโทษคนอื่นค่ะ ส่วนแพรรี่ไพรวันก็วิจารณ์คำอ้างว่าอ่อนต่อโลกของอดีตพระว่าไม่เหมาะสม และตั้งคำถามว่าพระสงฆ์สะสมเงินไว้ทำไมเยอะแยะค่ะ
มาที่ข่าวการเมืองกันบ้างครับน้องเจน่า เรื่องลือหนาหูว่ากกต.จะยุบพรรคเพื่อไทยนั้นไม่เป็นจริงนะครับ ทางกกต.ชี้แจงว่าเรื่องยังอยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูล ไม่มีการพิจารณาแต่อย่างใดครับ
ส่วนเรื่องผู้ว่าแบงค์ชาติคนใหม่ รมวคลังคุณพิชัยชุนวหวิทย์ยอมรับว่าส่งชื่อไม่ทันเข้าครม.วันนี้ แต่รับรองว่าสัปดาห์หน้าได้เห็นแน่นอนค่ะ
คุณอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ออกมามั่นใจว่าพรรคไม่ผิดในคดีหัวสว มองว่าเป็นเกมการเมือง และยืนยันว่าการลาออกจากพรรคร่วมรัฐบาล เป็นการตัดสินใจที่ถูกแล้วครับ
อีกเรื่องที่ต้องชี้แจงกันให้ชัดคือเรื่องลือว่าสหรัฐขอใช้ฐานทัพเรือทัพละมุแลกกับปรับภาษีนะคะคุณภูมิธรรมรองนายกออกมาปฏิเสธชัดเจนว่าไม่เคยมีการคุยกันเรื่องนี้เลยค่ะ
และข่าวใกล้ตัวเราครับ ผู้ว่าชัชชาติบอกว่า กทม จะปรับค่าเก็บขยะจากเดิม ยี่สิบ บาท เป็น หกสิบ บาทต่อเดือน เริ่มตุลาคมนี้ แต่ถ้าแยกขยะเปียกแห้งก็จะยังจ่ายแค่ ยี่สิบ บาทเหมือนเดิมครับ
มาดูข่าวอาชญากรรมกันบ้างค่ะพี่ปริน เกิดเหตุแก๊งจริงอุ้มฆ่าเพื่อนร่วมชาติที่เชียงใหม่ ผู้เสียชีวิตคือนายหยางฉวงโจ ถูกพบศพห่อด้วยถุงดำทิ้งไว้ในป่าละเมาะ หลังมีการเรียกค่าไถ่สามล้านบาทค่ะ
ครับตำรวจจับกุมเพื่อนผู้ตายได้แล้ว ซึ่งเขาก็อ้างว่าถูกบังคับให้พาไปคุยธุรกิจสีเทา ก่อนที่ผู้ต้องหาอีกรายจะสารภาพว่าใช้ค้อนทุบหัวผู้ตาย ตอนนี้อยู่ระหว่างขยายผลสอบสวนนะครับ ส่วนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติ ทางตำรวจกำลังประสานอินเตอร์โปลออกหมายแดงจับนายทุนใหญ่ชาวกัมพูชา ซึ่งพบว่ามีการฟอกเงินจำนวนมหาศาลครับ
มาที่ข่าวชายแดนกันบ้างนะคะ ที่ปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์มีเหตุชุลมุนเล็กน้อยเมื่อนักท่องเที่ยวหญิงกัมพูชา ต่อว่าทหารไทยทำให้ทหารกัมพูชาเข้ามาในพื้นที่ และเกิดการโต้เถียงกัน เจ้าหน้าที่ไทยต้องรีบอพยพนักท่องเที่ยวออกค่ะ
แต่สถานการณ์ก็คลี่คลายลงอย่างรวดเร็ว หลังการพูดคุยทำความเข้าใจกันนะครับ แม่ทัพภาคที่สองยืนยันว่าสถานการณ์ยังปกติ ไม่ได้มีอะไรรุนแรง และขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกครับ
ปิดท้ายกันที่ข่าวแปลกๆกันบ้างนะคะพี่ปริน ที่สุพรรณบุรีบ้านเช่าเก่าแก่พังถล่มลงมาบางส่วน ผู้เช่าเล่าว่านกพิราบสองตัวบินมาชนกระจกทำให้หลังคาบ้านพังลงมาทับเธอได้รับบาดเจ็บค่ะ ฟังแล้วก็อดตกใจแทนไม่ได้เลยนะคะ
ครับส่วนที่นครศรีธรรมราช พระบวชใหม่ มีอาการแปลกๆ คล้ายโดนทำของใส่ ระหว่างพิธีบวช แต่ก็ดีขึ้นหลังบวชเสร็จครับ และยังมีชาวบ้านแห่ขอโชคลาภจากพิธีกรรมต่างๆ ทั้งเข้าทรงและก้านธูปเสี่ยงทายที่หมุนพลิกกลับเองครับ
และสุดท้ายกับเรื่องน่ารักน่ารักค่ะ มีคลิปงูเหลือมตัวหนึ่งเลื้อยขึ้นรถพระไปร่วมทำบุญถวายเทียนพรรษา หก วัดในวันอาสาฬหบูชา ชาวเน็ตก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันเยอะเลยค่ะ
นั่นคือทั้งหมดของข่าวเย็นวันนี้ครับน้องเจน่า
สำหรับข่าวสารดีๆแบบนี้ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวสำคัญในแต่ละวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจของเราด้วยนะคะ
วันนี้ผมปรินและน้องเจน่าต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ